มาออกแล้ว ขณะนี้ มงคลสาธุเป็นตัวนำบัตเตอร์ฟลายแม็กควีนเป็นตัวที่สอง IMNK ที่สาม ถัดไปเป็นน้องก้อง ที่โค้งป้ายสามขณะนี้ มงคลสาธุยังเป็นตัวนำบัตเตอร์ฟลายแม็กควีนเป็นตัวที่สอง สิงสันโดดที่สามถัดไปเป็นน้องก้อง IMNK และน้องโนที่โค้งป้ายที่บอกทางตรงขณะนี้ บัตเตอร์ฟลายแม็กควีนผ่านมาเป็นตัวนำคู่กับมงคลสาธุ ขณะนี้ บัตเตอร์ฟลายแม็กควีนเป็นตัวนำสิงห์สรุปเป็นตัวที่เจ้าทวีเป็นตัวที่สองขณะนี้ บัตเตอร์ฟลายแม็กควีนยังเป็นตัวนำสิงห์สรุปเป็นตัวที่สอง การแข่งในเที่ยวที่10เที่ยวสุดท้ายบัตเตอร์ฟลายแม็กควีนหมายเลข5ชนะที่1เวลาวิ่ง1นาที 8.13 วินาที สิงห์สันโดษหมายเลข2ชนะที่2เวลาวิ่ง1นาที 8.34 วินาที IMNK หมายเลข4ก็ชนะที่3เวลาวิ่ง1นาที 8.36 วินาที น้องโนหมายเลข1ก็ชนะที่4เวลาวิ่ง1นาที 8.54 วินาที